เร็วๆให้มันมาตรงนี้กันมาตรงนี้กันเอาตรงไหน
กล่องเขาจะเก็บได้ไหมเนี่ย สรุปเขาเขาเก็บกล่องได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ เอาตรงไหนจะเล่นตรงไหนกัน
หาเขาไม่ต้องไม่ไม่ต้องวิ่งตามไปมานี่ดิ
จะเล่นตรงไหนกันมาดิใกล้ๆดิมาใกล้ๆ
ไปเล่นตรงไหนเล่นเลือกเลยมาเร็วใครมันเหม่อวะน่ะ
เฮ้ยมึงจะมือเร็วๆมามามามึงเล่นตรงไหนกัน
เอ้ยจะเล่นตรงไหนก็ได้ค่ะเล่นตรงพ็อปอะให้มันกระโดดอะ
เออ
เลขเลขอะไร
นี่เล่นข้างบนนี้ไหมล่ะ
มันเล่นได้นะ
ช่วยกันยิงตัวตัวหน้านะ
เล่นได้วันนี้กู
นี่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 เล่นเล่นข้างบนนี้นี่นี่ปีนตรงนี้
มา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 เร็วเร็วเร็ว
ปีนขึ้นมา
ปีนขึ้นมาพี่ปีนขึ้นมา
ถ้าเขาเก็บเราเราต้องไหลนะเก็บได้นะ
ได้หรอ
มันเก็บไม่ได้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 
ได้นะ เอาเหรอ
ไม่ได้ก็ยืนอยู่อย่างนี้แหละ
เก็บ เออเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้พี่นี่แล้ว
คนส้นตีนแม่งอ่ะไม่ไม่เป็นไรมันไม่ได้กลับมาได้อยู่แล้ว
เขาไม่มานะ
เออ
เอาคนส้นตีนเต็มบกอ่ะ
เก็บได้ป่ะพี่ไม่ได้ใช่
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
กระสุนปืนสามใส่ได้กี่นัดอ่ะ
เจ็ดสิบสองเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบสี่ป่ะห้าสิบห้าสี่
ใส่ได้ห้าสิบนัด
ไม่เป็นไรเราก็ยืมไปเลยแค่นั้นเองจริงปะล่ะ
ใช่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 
เออใช่
ไม่มีอะไรต้องเสียแต่คำว่าเรา
ใช่
สรุปเก็บไม่ได้ถูกไหม
ไม่มีอะไร
ป่วยเขา เขา
เก็บไม่ได้ใช่ไหมเก็บไม่ได้ใช่ไหม
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เออก็กูถามสภาแล้วมันเก็บไม่ได้
ชัวร์นะ แล้วไหนตอนแรกพี่บอกเก็บได้
ก็เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
อ๋อ
ถ้ามันดูมันเต้นด้วยมันเต้นด้วยพี่ดูมันเต้น
เออ
เดี๋ยวเจอท่ากูสเตฟานใส่เต้น
เอาดี เย้เนี่ย
ไอ้เริ่มเปิดว่ามาลุ้นดิแม่งจะทอนเท่าไหร่วะ ไม่อยู่วะ
เขาไม่เปิดนะ
เออเขาไม่เปิดเขาไม่เปิดใช่
เออไม่เปิดก็ไม่เป็นไรไม่เปิดก็ไม่เป็นไร
ชิวๆเลยจ้ะพี่
ถ้าที่หลังอะไอ้โก
ว่าไงพี่
ที่หลังเราก็ยืนแบบยืนยืนเชิงแบบเนี้ยแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวหาคนคนหนึ่งอ่ะเออหาคนคนหนึ่งอ่ะไปข้างหลังไปยิงยิงยิงแม่งแล้วก็เข้าชาร์จอ่ะไม่ให้มันกินยาได้
ต้องรอก่อน
พี่ลองเต้นใส่มันดิ
เรารอชิวเลย เรารอชิวเลย
ถ้าถ้าเราลงไปล่อแล้ว เราเราจะช่วยยิงได้ปะให้ให้ให้ลงให้ลงไปล่ออะ
เราใจเย็นดีกว่าเราใจเย็นดีกว่า
หมาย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 ถึงอะแบบเอาสักคนคนเล่นอะลงไปล่อแล้วเราก็ยิงยิงกดอะ
เอเอดอบลุงโรงงานเอดอบโรงงานน้ำมันหายไปแล้ว
เนี่ยให้
เราได้ปะ
ให้พี่เกต
ถามพี่โอไปถามนี่พี่
ให้พี่เกตกับพี่ติ๋มอะลงไปยิงให้เขาใช้ยาแล้วก็
เอ้าเฮียแล้วถ้ากูตายล่ะน้อง
เรายิงเชือก ไม้ก็เล่นระยะส
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกปืนเข้าระยะใกล้
ิ
เฮียเออ
กว่าเรา
มึงเอาปืนสี่ลงไปสองคนตายหมด
เราได้ไหมแดง
ว่าไงแดง
ได้ปะ
ได้อะไรรายลักษณ์เต็มที่
โอเคโอเคไม่เป็นไร
แล้วเราได้กี่กี่ลูกละ
เดี๋ยวก็นะก็เดี๋ยวขอถามมันต้องเป็นไอฟิก ไอตี้ฟิกมัน ไอแฟน ฮัลโหลได้ปะ
ให้มา
โดนพี่ว่าไง
ได้ไหม
เสียพี่
ฮะ
โดนโดน
เขาไม่กี่คน
เขาก็เต็มที่อะพี่
ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้
จริงอ่ะ
เต็มที่เลยใช่พี่กินยากันทุกคนยากันทุกคน
มันเอ้ยเขาบอกมันเต็มตี้เว้ย ไอโรงงานน้ำมันเต็มตี้
เต็มที่เลย
ใช่เหรอพี่
ไม่ มันสี่สิบเลยเหรอ
หึ
เขาอ๋อเขามาสี่สิบเลยใช่ปะ
สิบคนพี่ น่าจะใช่มั้งพี่
อ๋อเต็มใช่ไหมโอเค
แต่ของผมมันก็มาเต็มเลยนะมาเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยมันมาเต็มเลยเหรอไอ้เหี้ย
เออ เออไม่เป็นไรมึงทำแบบเมียทุกวันอ่ะเดี๋ยวมึงก็ได้มึงเชื่อกูไม่เป็นไรโอเค
ได้
มันมาเต็มเลยมันมาเต็มเลย
ตึกตึกขวาได้ได้ตึกขวาขึ้นจากข้างหลัง
อุตส่าห์วางแผนมาดีมันวางแผนมาดีกว่า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ๊ะมันมันอ้อมมาจากมันอ้อมมาด้านซ้ายแล้วนะอ้อมซ้ายตัวหนึ่งนะซ้ายไกลตรงทงเอพี่ตรงนู้นอ่ะ
ซ้ายไกลตัวหนึ่งอ่ะซ้ายแบบซ้ายสุดเลยอ่ะ
เออ หิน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  มันจะดันแน่แหละ เออมันดันมามันต้องกินยาวิ่งมากว่าจะวิ่งมาถึงเราอ่ะ
ซ้ายสุด
ตรงทง
หลังธงอ่ะหลังธงอ่ะ
จะเอาสี่ลูกเลยว่ะพี่วันนี้มันเหมาแปดลูกอิ่มอิ่มมันน่ะแปดลูกเท่าไหร่อ่ะสองแสน วัดฟัก สองแสน ไม่ทำยี่สิบวันสองล้าน อุ้ยออนว่ะ แล้วถ้ามันยื่นยื่นอันนี้มาร้อยใบเกิดเล่นไหมพี่ร้อยใบ ถ้ามันพูดอย่างนี้พี่ทำไง
ก็เล่นไปดิกลัวอะไรอ่ะ
อ่าปีศาจเก
เออยาสี่สิบสี่สิบไม่กลัวอยู่แล้วยาวงยาววิ่งให้อะไรอะ
นั่นไงเพื่อนกูเปิดแล้วด้วย
พี่จะเล่นแล้วนะพี่จะเล่นแล้วนะ
ใครเล่น
เดี๋ยวจะเล่นแล้วนะเดี๋ยวล่อมาให้นะล่อให้เขากดยาวิ่งช่วยด้วยนะพี่ กดยาต้องล่อให้เขากดยาไม่งั้นเขา
มึงดูซ้ายซ้ายอยู่ไหนอะตัวซ้ายอะ
ตายไม่กลับแล้ว
สายสุดเลยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ซ้ายอยู่ข้างบนกับตันพี่
โอ้เอ๋ยยับเลย เฮ้ยมึง โอ้เออยับเลย
เขาจะเล่นนะเขาจะเล่นเขาจะเล่นเขาจะเล่นเขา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 เล่น
เฮ้ยใครเหม่ออ่ะเพื่อนเหม่ออยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเขาเล่นแล้ว แป๊บนึงโลก ได้ ครับลูกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะอ่ะจุ๊บ โอเค
เดี๋ยวหนูนอนนอนแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูนอนแล้วเดี๋ยวให้ขอยี่สิบนาทีนะคะ
ได้ครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตายหนึ่งพี่เกตตายหนึ่งพี่เกตตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว
มาบนสองคนมาบนสองคน
กูลงกูลงกูเอง
ผมไม่กดกูยับเลยไม่ได้ลุกเลย
คุมเลยคุมเลยข้างบนคุมเลยข้างบนข้างบนคนหนึ่งเห็นเป้าเห็นเป้าซ้ายซ้ายซ้ายสวย
ไม่อยู่
ตื่นไอไอต้อตื่นไปทุบนะต้อตื่นไปทุบ
คุมอยู่คุมอยู่ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
เขาล้มหรือเขาตาย
ตายไหมตายไหม
สวย
ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยโดนจากขนาดนี้ กูยิงโลโดนละ
หนึ่งสองเก้าห้าครับพี่เกต
โอเคครับครับ เสือคนชนเทพ โอ้ยวิ่งไวชิบหายเลย
เจ โปโลมาเนี่ย
พี่เก๊สวัสดีครับพี่เลิฟ
สวัสดีครับ
โปโลยังไงเนี่ยเกียร์ดิ
เฮ้ยเย้พี่ติ๋มซ้ำสวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่โปโลพี่โปโล
ไอชุนไม่
เอ้ยพี่พี่ชวนสวัสดีครับ พี่ชวนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ไอ้ฟิกตี้มึงสิบคนเลยเหรอ
อะไร
ตี้มึงอ่ะเขาสิบคนเลยเหรอ
ก็สิบคนเนี่ย
ตี้กูก็สิบคนมันสิบสี่สิบเลยเหรอวะ
แต่ที่รู้ว่าคือ คือผมไปถึงอะ
ใช่คนหนึ่ง นี่ไม่ไหวไว้เฮีย
รอบหน้าเล่นวงเล่นรอบหน้าเล่นวงโนโลเกมเลยไหมล่ะพี่
มัน
ไปยืนไปยืนกับมันไปไปยืนกับมันเลยอ่ะ
ไม่ต้องเล่นแล้วปืนอ่ะไอ้เหี้ยแบบ
ไปยืนกับมันเลยดีกว่าผมว่าไปยืนยืนถือมีดคนละคนอ่ะอย่างน้อย
รอบหน้าคุกฝุ่นแบบ
ยาวิ่งอ่ะเออ
เออมันต้องทำอย่างนี้เลยพี่
รอบหน้าแบบว่าหนึ่งวิก็วิ่งคู่แบบจับกับคู่จับคู่กันเลย
ใช่ใช่ใช่
หาวิธีทุกวิธีอ่ะฮัลโหลพันแซ่บเป็นไงได้ป่ะน้อง
มัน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 เสียเสียฟรีเอาจริง แอร์บ้านใหญ่ไม่มาสักทีอ่ะมันมันควรมาได้แล้ว
เอากระสุนคืนดีกว่า ไม่ได้ใช้เลยลั่นเป็นสองเม็ดแม่งยิงไม่ล้มเนี่ย